วันนี้ขนย้ายสิ่งอุปกรณ์ที่จะเคลียร์พื้นที่ที่จะสร้างกุฏิของหลวงปู่พราหมณ์ ปุญญกาโมนะครับ ก็เลยต้องย้ายข้าวย้ายของ โดยได้รับการอนุเคราะห์จากบริษัทแม็กเวลนะครับ ที่
นั่นแหละ เรียงมาโน่น สวยเลยคันนี้
ไหว้วานทหารนะครับ จำนวน 10 คนนะครับ มาช่วยงานทั้งวันในวันนี้นะฮะ ถ้างั้นก็งานไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ นำทีมโดยท่านพันโทนะครับ แล้วก็สิบโท นอกนั้นเป็นน้องทหารอีก 8 คนนะครับ ขนย้ายเกี่ยวข้องกับวัสดุสิ่งของที่เป็นไม้นะครับ ทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ในการจัดพื้นที่ เพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วจะย้ายตู้คอนเทนเนอร์ของบล็อก ร.พ.ประจำสำนักพุทธบารมีไปอยู่ข้างด้านหลังนะ ริมน้ำนะครับ แล้วก็พื้นที่โซนที่เป็นข้างหน้าศาลานี้ก็จะใช้เป็นที่กุฏิของหลวงปู่ต่อไปนะครับ วันนี้ด้วยความเรียบร้อยครับ
ตกใจ ตกใจ มันกลัว มันกลัว เอาลองเข้าดูดิ เข้ามาดูมีอะไรอยู่ข้างใน
เอา เข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
เว้ย
กลัวอะไรตุ๊กแกเฉย เอามา
กูเป็นชายแท้ กูก็ย่านอยู่เด้อ
กูก็ย่านอะ
กูได้ว่าย่านโต ย่านได้มันซื่อๆ ได้มันเป็นย่าน
เออ สไลด์มา สไลด์มา เอียงอีก เอียงมาอีก
เดี๋ยวกูบอกมันหาย เดี๋ยวกูบอกมันหาย โอ้
ลูกอ่ะ เดี๋ยวๆ ให้เขาก่อน
มันไปแล้ว ไม่อยู่แล้วล่ะ
อยู่เหรอ
อยู่ไหนล่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ตุ๊กแกไม่อยู่หรอก มันขนาดนี้มันไปแล้ว
เฮ้ย มันอยู่นี่ เฮ้ย มันไปแล้ว
<laughs>
มันไต่เหล็กแล้ว มันไต่เหล็กแล้ว เอาออก เอาออก เอาแผ่นแรกออก เอาแผ่นแรกออก มันไต่เหล็กแล้ว เร็วเร็วเร็ว
กลัวตุ๊กแกอีก
กลัวแล้ว มันไปไหนแล้ว
ตัวใหญ่นี่มันตื่นเลย
พังบ้านตุ๊กแกนี่หว่า
มันดูมันเนี่ย จะหายไปนะ ไม่เกี่ยว
ใส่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 
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้ย กลัวตุ๊กแกตัวเดียวเนี่ย
ก็มันไปอยู่นั่นแล้ว ตอนอยู่นั่นนี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
บ้าบ่
เอียงอีก
ไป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 
ไป
พอ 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 พอ
โดด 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 โดด
มีปะล่ะ
ไม่มีหรอก ไม่มี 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 หนีแล้วตุ๊กแกหนีแล้ว มันโดดไปแถวนู้นแหละ หาที่มืดแล้วตุ๊กแก
โอ้
ยกเลย
ยกหนาเนี่ยยกหนาเนี่ย
พอ
โอ้ยเพื่อนเรายกหมดแรงแล้วไปกูพาไปฝึกนี่ไม่ตายเลย
ไป ซอยนะซอยนะมองกลางอีกนะมองกลางอีกนะเอาดีกูก็ได้ ไป ท้ายแล้วท้ายแล้วท้ายแล้ว ลงมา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  ดัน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 
สไลด์สไลด์
ดันดันดัน ดันอีกดันอีก
อีกทีหนึ่ง
อีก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  มันติดหนัก
ยกหัวขึ้นยกหัวขึ้น
ว่ามันกี่รถได้ออกแน่เลย
โอเค พื้นที่โล่งหมดแล้ว เรียบร้อย น้องๆทหารมาช่วยทั้งหมดวันนี้ทั้งวันเลย ตรงนี้ตั้งตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตรงนี้ครับ จบข่าวครับ